ศัลยกรรมที่พลาดนิดเดียวแต่พังทั้งหน้ามีอะไรบ้างค่ะ เพราะว่าหน้าเราไม่ได้ดูเป็นชิ้นๆไงพอมันมีชิ้นไหนที่มันดูแย่ไปมากๆสักหนึ่งชิ้นนะมันก็จะดึงความสวยของชิ้นอื่นให้พังทลายไปด้วย เรามาแจกแจงกันเป็นชิ้นๆจ้ะหนึ่งก็คือตาสองชั้น โดยเฉพาะคนที่ชั้นตาสูงเกินอะตาสองชั้นพลาดได้ยังไงบ้างหนึ่งชั้นตาสูงเกินโครงตาสองตาดูตึงดูแข็งหลังจากทำสองตาแยกชั้นเป็นสามชั้นสี่ชั้น แล้วก็เป็นหลุมลึกลงไป ผลลัพธ์ก็คือน่าจะดูดุดูแก่ดูง่วงดูไม่เป็นธรรมชาติค่ะ เพราะตาคือหน้าต่างของหัวใจจ้ะ ข้อ สอง ปลายจมูกค่ะ มักจะเป็นปัญหามากกว่าสันหลายคนคิดว่าพลาดตรงสันแต่จริงๆอะพังบ่อยที่ปลายมาก แล้วพลาดยังไง ก็คือปลายเชิดเกิน ปลายยาวเกิน ปลายแข็งเกิน ไม่ขยับผลลัพธ์ก็คือน่าจะเปลี่ยน character เลยน่าจะไม่เป็นธรรมชาติ ปลายจมูกจะดูผิดรูปค่ะก็แบบน่าจะดูแปลกไปเลยสามคางยื่นเกินหรือว่ายาวเกิน พลาดยังไง คางยาวเกินสัดส่วน คางแหลมเกินรูปหน้าผลลัพธ์ก็คือหน้าแข็งดูไม่ละมุนทำให้หน้าดูแก่กว่าวัยคางมีผลลัพธ์กับโปรไฟล์หน้ามากกว่าที่คิดค่ะสี่ตัดไขมันกระพุ้งแก้มพลาดยังไง ตัดในคนที่หน้าเรียวอยู่แล้วค่ะ ตัดในคนที่อายุเยอะผลลัพธ์ก็คือแก้มตอบถาวรหน้าโทรมเร็วดูแก่ก่อนวัยอันนี้คือพลาดแล้วแก้ยากห้าฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาแล้วก็ร่องแก้มพลาดยังไง ฉีดลึกผิดชั้นฉีดปริมาณเกิน ผลลัพธ์ใต้ตาบวมตุ๋ยใต้ตากลายเป็นสีเขียวสีม่วงและแก้มไม่หายหน้าเหนื่อยตลอดเวลา หน้าดูบวมทั้งทั้งที่ผอมเพราะว่าใต้ตานี่แหละ แล้วก็เอาออกยากมากแก้ไขยากมากจุดเล็กๆที่สายตาจับได้ทันหกโบท็อกหน้าผากแล้วก็คิ้วค่ะ พลาดยังไง คิ้วก็จะกดตามากเกินเนาะตำแหน่งคิ้วก็จะผิดค่ะ ผลลัพธ์ก็คือคิ้วตก หน้าดูง่วงหรือว่าเศร้าค่ะ สีหน้าดูไม่เป็นมิตร คนรอบตัวก็จะดูออกแม้คุณไม่รู้ตัวค่ะ การยกหน้าแบบที่ตึงเกินพลาดยังไง ตึงผิวมากเกิน ไม่จากการผิวชั้นลึกผลลัพธ์ก็คือหน้าแข็ง หน้าลมพัดหน้าดูศัลยกรรม ยิ่งตึงมากหน้ายิ่งไม่เด็กค่ะ แต่กลายเป็นหน้าแปลกหน้าปลอมคนใส่หน้ากากแทนค่ะ